สวัสดีครับ พบกับรายการ Technical Gamer ที วี นะครับ
ชื่อด้วยนะ
กับผมเอิ้นนะครับ อาจจะไม่มีใครเคยได้ยินชื่อนะครับ
สมาชิกใหม่
เป็นสมาชิกใหม่ครับ มั้งนะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมเถอะแล้วว่าผมจะมา cast เกม Slender Man นะครับ ภาค Mansion ครับ มาแก้มือให้ไอ้ไอ้คุณก้องนะครับ แล้วเกมนี้ก็อย่างที่ไอ้คุณก้องมันบอกนะครับ มันเป็นแค่เกมที่เก็บข้าวเก็บของไปเรื่อยๆครับ
ใช่ครับเพราะงั้นผมไปต้มมาม่ากินก่อนนะ
เฮ้ยโดนัท
ไม่ได้ครับอู้
เยี่ยม
ตายมาม่ากู
เราก็ต้องระวังอยู่ตลอดเวลานะครับ
ใช่ครับระวังมาม่าหกนะครับเวลาต้มมาม่า
ระวังรอมาม่าเลยนะ มันอาจจะโผล่มาตอนไหนก็ได้นะครับ เพื่อเพื่อมันบิงได้ครับ
อืม ประมาทไม่ได้จริงๆคนคนนี้
เออลืมบอกไปถ้าเรากดชิปมันก็จะสามารถวิ่งได้นะครับ
เฮ้ยข้างหลัง
แต่มันก็มีขีดจำกัด นะครับ
ซ้ายซ้ายมีโดนัทด้วยเหรอ
เก็บไปแล้ว
เอาเหรอ เฮ้ยซ้าย
ซ้าย
กรุณาอย่าหันมาไวครับผมเสียวแทน
ครับครับ
นี่ไงกูตายในห้องนี้แหละกูจำได้ อุ้ยฟ้าอ่ะ
อุ้ยฟ้า เฮ้ยข้างนอกฝนก็ตกด้วยว่ะ
มันสะดุ้งนะมันสะดุ้งนะ
เฮ้ย มันมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
ผมมันน่ากลัวนะ
มันแค่แค่ตกใจหน่อย
ไม่หน่อยแล้วล่ะครับนะ คุณคิดดูสิครับท่านผู้ชมลองหลับตาแล้วนึกภาพตามนะครับ
ๆเยี่ยม เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
คุณหันเมาส์เมาส์ตกขอบไปเลย
กูไม่อยู่แล้ว
อุ้ย
เออถ้าเราวิ่งมากๆครับ
น่า
มันก็จะเหนื่อยครับ
ครับ
แล้วเราก็จะหอบแฮกแฮกแฮก มันก็จะทำให้
เทคนิคนะ ให้ให้อะไรฮะให้ไอ้ไอ้ไอ้แขนยาวมันจับเราได้ครับ
ให้ ครับแล้วเราจะเดินไหลหลังเอาง่ายๆครับ
ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องอธิบายเทคนิคนิดนึงครับคุณเองครับอ้าว
เอาเฮ้ยไฟดับ
เฮีย
ถ้ากดถ้ากดคลิกขวามันจะดับไฟนะครับ
เฮีย
ครับแค่นั้นแหละครับ
เฮ้ยกระทะ
เฮ้ยกระทะ
เอาไปทำไข่ดาวกินกันเถอะ
เยี่ยม
เอาเอากระทะมาต้มมาม่าได้ไหมวะ
ลองดิ
อร่อย
เอาออกไปจากเกมเลย
คงจะอร่อย
อ้าวเฮ้ยกลับไปทางเดิมมาวะ
อุ้ย แน่นอนครับต้องกด spacebar ครับเพื่อวางของ นั่นแหละอย่างนั้น การหลงทางนะครับ
ฟ้า ก็เพราะฉันหลงทาง อ้าวไปไหนวะเนี่ย
ฉันเดินหลงทางอยู่กลางคอนโด
กลางคอนโดเลยนะ
สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใดอย่าร้องครับอย่าร้อง มันเป็นอาถรรพ์ และเธอมาจากฉันไป
เงียบเงียบเลยเมื่อกี้
ยืนใส่ชุดสูทไม่มีหน้าเลย
พอถ้าเราเก็บครบสี่อย่างนะครับมันจะมีเสียงระฆังดังเสียงระฆังหรือเป็นโน้ตแหละเอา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 สักอย่างเลย
ระฆังอะนะ มันเป็นอาถรรพ์ครับท่านผู้ชมครับได้ข่าวว่าถ้าเราเก็บครบสี่อันขึ้นไปครับเราจะเจอมันบ่อยขึ้นครับ
ครับใช่ครับมัน
แล้วเราก็จะตายง่ายขึ้นครับ มันเป็นอาถรรพ์ครับ ขวาหัน เอาขวาไม่ใช่ซ้าย
เอาละ
ปะโถเอ้ยเฮ้ยมีแสง
เป็นทางแสงสว่างเยี่ยม
อย่าไปเชื่อนะครับมันคือความมืดที่ซ่อนเร้นนะ มันคือจุดซ่อนเร้น
เยี่ยมเหนื่อย เออเราก็ที่เราเก็บกุญแจเมื่อกี้มันสามารถใช้เปิดประตูได้อ้าวประตูเอาเฮ้ย ไม่เปิดได้อ่ะ
อ้าว
เยี่ยม
ประตูคนละชั้นครับปะเกี่ยวปะ เกี่ยวไหม
ไม่น่าจะเกี่ยวครับ
หรอ แม่งไม่ใช่บิงมาอยู่ข้างหน้านะเฮ้ย นะครับกรุณาอย่าหันมาไวครับเกมนี้นะ
แต่ผมผมจะหันไวครับมันจะได้เสียวๆ
มันสะดุ้งนะมันไม่ได้มันไม่ถูก
เยี่ยมเอาแล้วจะเปิดประตูทางไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ครับมันมีกี่ชั้นเนี่ย
อ๋อลืม
ว่า
คุกกี้
อ๋อเรายังเก็บของไม่ครบว่างั้นเถอะ
น่าจะ
ก็ห้าอันแล้วไม่ใช่เหรอ
ห้าแล้วนี่
ห้าอันเราก็ลงไปดิด้านซ้ายหันหลังกลับไปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอ๋อตกใจครับนึกว่าแขนอีอีแขนยาว
ถ้ามันมามันจะมีเสียงเว้ย
เหรอ
เออ
ก็ตอนนี้มันไม่มีเสียง
มีมีเสียงเสียงเป็นโน
ก็มันจะเอามาให้เราสะดุ้งไงกลับมาที่เดิม
เราเราต้องวนกลับที่เดิม
กลับมาที่เดิมแล้วนะ นี่ครับ
เราเราจะไปไหนดีเนี่ย
แล้วเราควรจะขึ้นไปชั้นบนไหม เราควรจะขึ้นไหม
ขึ้นไปดูเล่นดีกว่า
ไม่ใช่แม่งวิ่งมาดักหน้านะเว้ย
<laughs> พี่อยากได้ก็ตายดิ
<laughs> ไม่ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งเหนื่อยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เหนื่อยแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยแม่งข้างหน้าไม่ใช่นะ
เตรียมเตรียมหมุนเผากลับแล้วเตรียมหันหลังแล้วแหละ
เตรียมเตรียมเตรียมหันหลังแล้วเตรียมหันหลัง อืม
เยี่ยม
ทัศนวิสัยในการมองมันช่างยากเย็นเหลือเกินนะปึ๊บเปิดแล้ว ไปเลย
สุดท้ายเราก็คือเราต้องมาขึ้นชั้นบนนะครับ
อืม ใช่แล้วครับท่านผู้ชมครับ มันอันตรายมากนะครับเกมนี้อย่าเล่นคนเดียว
อย่าเล่นคนเดียว
นะ เฮ้ยอะไรอ่ะกุญแจ
โอ้โหมาเลย
โอ้ยดูข้างหลังมันติดอาวุธด้วย
ติดอาวุธด้วย
โอ้กี่แขนน่ะไอแขนพิกลพิการ
นั่นนี่
นี่
เยี่ยม
เก่งกว่าผมไหมครับท่านผู้ชมมีได้ตั้งห้าเนี่ย
เป็นทหารนะ
ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับ Slender Man นะอาจจะมีนะคิดว่ามีไหมมีไหม
น่าจะ
น่าจะครับไว้เจอกันใหม่ครับอ่ะไม่ไม่ไม่คลิปหน้าก็เกมหน้าเลยนะครับบ๊ายบาย